มามามาชานม ชานมอยู่ไหน ชานมอยู่ไหน แอบอยู่ไหน เร็ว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 ออกมาเร็วออกมาตรงนี้เร็ว พี่เหมียว พี่เหมียว ชาบู ชาบูไม่สนใจ ชาบูไม่สนใจ มาเร็วมาเร็ว อุ้ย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  เร็ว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  จับนก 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 มาเล่นอยู่ในสวนหลังบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เฮ้ย หูกลางแล้ว หูกลางแล้ว <laughs> หูกลางแล้ว ชาบู ทำไม ฮะ มาแล้ว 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 มาเล่นทางนี้แล้ว มาแล้ว ชานม ชานม ดูชานม ชอบแอบอยู่ข้างหลังต้นไม้ ฮะ เฮ้ย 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 ชอบแอบอยู่หลังต้นไม้ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครอยู่ตรงเนี้ย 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 <laughs> ตรงนี้เย็นๆใช่ไหม ชานมชอบมานอนเล่น เขาจะมานอนเล่นอยู่มุมนี้ มันเย็นใช่ไหม ชานม โอ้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  ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว มานี่ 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 มาทางนี้ มาทางนี้ จะเอ๋ จะเอ๋ วาย ชน ชนชาบู ชาบูชอบนอนในกระบะ ชอบมานอนในกระบะอันนี้เนาะ ชาบูเนาะ สบายใช่ไหม สบาย สบาย อยู่เต็มเลย เต็มกะละมังเลย <laughs> นอนเต็มกะละมังเลย อ้วน อ้วน เอ้ย อ้วน อ้วน เอ้ย <laughs> อ่ะ นอน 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 เอ้ย สบาย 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 สบายไหม ชาบู หลับแล้ว เอา เอา ทำไมหลับง่ายจังเลยอะ เอา <laughs> ฮะ เมื่อวานนอนในนี้ทั้งวันเลยใช่ไหม เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเขาก็นอนอยู่ตรงนี้ ทั้งเมื่อวานเนี้ย นอนสบายเลยเนาะ ชานม ชานมอยู่ไหน ชานมทำอะไรอะ ชานมมานี่มา มาแล้ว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  ชาบูจับไหมชาบูจับไหม อยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้ว ชานมเอาชานมบ้างชานมบ้าง เอาชานมบ้าง ชานมออกมาแล้วออกมา ออกมาเล่นข้างนอกนี่ ไปมุดทำไมอยู่ตรงนั้นอ่ะ เอา เอาดู อยู่ไหน จะเอ๋ <laughs> มาไหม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  มาไหมมาไหมอู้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  หาอะไรหาอะไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จะเอ๋ <laughs> วิ่งไล่จับกัน เล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบ อาบน้ำแล้วก็สวยเนาะ อาบน้ำแล้วก็สวยคนสวยเลย อาบน้ำแล้วนะคะอาบน้ำสวยๆแล้ว นั่นมาอีก อาบน้ำกันแล้วอาบไปไหนไปไหนจะเข้าบ้านนั้นเหรอ อยากเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาเล่นก่อนมาเล่นก่อนแป๊บนึงเร็วเร็วเร็ว ชานม มาเล่นก่อนแป๊บนึง มานี่มานี่มามา เร็ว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  ชานม นอนเดินไปเดินมา อีกตัวหนึ่งนอนสบาย ตัวหนึ่งนอนสบายสบาย อะไร นี่นี่มาเล่นตรงนี้มา อะไรชานมไม่เอา ชานมไม่เอาแน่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 ทำอะไร ชานมชอบแกล้ง ชานมชอบแกล้งเนี่ยมาออกมาออกมาโอ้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  โอ้ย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 อย่าตีกันอย่าตีกันวายหงายท้องเลย หงายท้องเลยอ่าจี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  จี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 โอ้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  สนุกใหญ่สนุกใหญ่ สนุกใหญ่เลยนะสนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลยนะ วายเหงื่อตก คนเหงื่อตกแล้ว ดูชานมชานมทำไร ชานมทำไร จะเปิดก๊อกน้ำเหรอ ฮะ เปิดก๊อกน้ำเหรอ อ่าไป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 จบคลิปจบคลิปจบคลิปนะ จบคลิปนะ ค่ะก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะโชคดีปีใหม่ โชคดีปีใหม่มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ